ค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์นะคะเราพาทุกคนทุกท่าน
อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เชิญเลยครับ
มาเดิน
ผ่านไปมาเชิญแวะมาลอง
งานโครงการอาหาร
ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่มีทั้ง
ปลอดภัยนะคะของกระทรวงมหาดไทยนะคะเรามาต่อเป็น
และลูกชิ้นปลา
EP ที่ 2นะคะในการรีวิวอาหารในวันนี้นะคะ
ชิ้น เรา เลยครับ เราแล้วก็
อันนี้ก็จะเป็น
ครับไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ
ลูกชิ้น หมูเมืองกระบี่นะคะ
3 บาทเรา
ไม้ละ 3 บาทอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน
หนึ่งไม้ 3บาทครับไม้ละ
นี่นะคะ
3 บาท
ผ่านมาก็จะเป็นร้านยำนะตำแซ่บ
หรือท่านสนใจเป็น
ยำแซ่บนะ
ก็ติดต่อ
นี่นะคะทุกคนอันนี้ก็จะมาผัดไทย20 บาทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอยู่ตรงจุดนี้นะคะยังมีนะคะ20 บาทมีผัดไทยผัดมาม่าผัดซีอิ๊วผัดหมี่ซั่วผัดมักกะโรนีอยู่ตรงล็อกกลางนะคะตรงจุดนี้นะคะชวนชิมอร่อยทุกอย่างของป้าอ้วนนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะไทยก็จะมีแผงขนมนะคะขนมอยู่สองทาง อาหารอยู่ฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นจุดสำคัญสำคัญไปนะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นตวงพรคาราเมลขนมหม้อแกง เพชรบุรีนะคะมาทุกปีนะคะทุกงานเลยนะคะของคุณตวงพรอร่อยลองดูนะคะของแท้จากเพชรบุรีนะคะนี่ก็จะเป็นกะละแมนะทุกคน กะละแม กะละแมกวนกะละแมทุเรียนกะละแมกะทิสดกะละแมใบเตยนะคะคอฟฟี่นะคะขีดละ25 บาทเท่านั้นอันนี้ก็จะเป็นขนมหม้อแกงขนมหม้อแกงไข่4 ถาด100 บาทมีไข่ มีเผือกมีถั่วนะคะทุกคนนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะขนมหม้อแกงตวงพรของแท้จากเพชรบุรี4 ถาด100เท่านั้นนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อร้านต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นแป้งบาง กรอบอบใหม่นะอันนี้ก็จะเป็น พิซซ่าชีสนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพิซซ่าชีสชิ้นละ10 บาทเท่านั้นอยู่ที่ไหนคะลูก
มาจากชลบุรีจ้ะ ค่ะ
ชลบุรีนะคะสาวเมืองชลคือหนาแท้ นะเดี๋ยวตรงจุดนี้นะครับ พิซซ่าชีสนะคะต้องพูดช้าๆเดี๋ยวมันสิตก เดี๋ยวมันสิตกแล้ว โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปต่อค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นลูกชิ้นอีกปั้นสดอีกแล้วนะทุกคนลูกชิ้นปั้นสดนะคะตัวกลมปั้นสด นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคน ขีดละ20 บาทเท่านั้นนะคะเนี่ย
ก่อนได้นะคะ
ส่วนมากเราจะเห็นของปั้นสดแล้วก็ทำสดๆกันเลยสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ชิมก่อนได้นะ
ขอบคุณครับผมนะครับ
ครับ แวะก่อนนะครับ
ครับ
ครับชิมก่อนได้ครับ
อร่อยค่ะ
ชิมก่อนได้ครับ
นะครับทุกคน อ่ะโอเค เขามี จากช่อง TikTok ดังนะคะ เป็นลูกชิ้นปั้นสดตัวกลม ลูกชิ้นปั้นสดตัวกลมเฟซบุ๊กด้วย อันนี้ของดัง ไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีไม่ใส่สารบอแรกซ์ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ มาจากไหนแล้วลูก
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพูนะคะหนุ่มหนองบัวลำพูค่ะ ค่ะ ขอบคุณครับที่ให้ชิม <laughs> โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็น10 บาทไก่ย่างเกาหลีเพนนะทุกคน ดูเหมือนว่าลูกชิ้นเขาจะอร่อยทุกเจ้าเลยนะทุกคนเนาะ
ใช่ไหมครับ
กุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่ายทอดนะทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึง กุ้ยช่ายทอดนะคะทุกคน อยู่ฝั่งนี้นะ โอเค นี่ให้ชม
ใช่ไหมครับพี่
ทุกอย่างเลยนะครับ
ร้อน
ถ้วยละเท่าไหร่ครับผม
มีสองราคาครับมี50 60 บาท
50กับ60 บาท เริ่มต้นที่50 บาทนะทุกคนเนาะ
การความอร่อย
โอเคค่ะ เอามีไอติมหลอดด้วยสวัสดีครับ
ไอติมก่อนนะครับไอติมละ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 นะครับสุดยอดครับ
มาจากไหนครับผม มาจากไหน มาจากไหนครับ
มาจากกาฬสินธุ์ครับยางตลาดครับ ไปทั่วงานครับ
อ๋อไปทั่วงานเลยเหรอยางตลาดนะคะ
รอละละ
ไอติมหลอด
ครับ
ก็ต้องมาคิดถึงเด็กๆนะทุกคน
ครับ
อันละเท่าไหร่ล่ะ
ไม้7 บาท3 ไม้ 20 ครับ
3 ไม้20 บาทนะคะทำจาก
ครับ
น้ำโค้กพวกนี้เหรอ
แดงเขียวส้มฟ้านะครับ พวกนี้แหละครับ พวกนี้ใส่ครับ
อ๋อครับผม มาไกลเลยกาฬสินธุ์
ครั
หนุ่มกาฬสินธุ์นะครับทุกคนโอเคครับ
บผม ครับ
โอเคครับผม ค่ะทุกคน กลุ่มเกษตรรักถิ่น พยัคฆภูมิพิสัย ผัดไทย อันนี้ก็ผัดไทย20 บาท20 บาทเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวก็มี
อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปึกบ้านแพ้วยายลงไปแล้วนะ ยายลงคลิปไปแล้วลูก น้ำตาลปึกนะคะอันนี้เขาแบ่งขายเหรอคะ
จ้ะครึ่งโลของเราครึ่งโล
ครึ่งโล โลละ70นะคะเพราะว่าบ้านแม่เขาจะอันนี้เขาทำจาก ตาลหรือว่าทำจากมะพร้าวอะ
มะพร้าวค่ะ
เป็น
ทำจากดอกน้ำหวานมะพร้าว
อ๋อ นะเคยได้เห็นแต่ว่าของแถวเรามันจะไม่มี นะคะเป็น
อันนี้เขาจะมีความหอม
ความ
หวานมัน แม่ลองชิมค่ะ
เป็น
หอมหวานมันเลย
ได้นะลูกอ่ะนิดนึง
จะไม่เหมือนกับน้ำตาลโตนดนะ
ไม่เหมือนกันใช่ไหม
ไม่เหมือนค่ะรสชาติจะแตกต่าง เขาจะมีความมันในตัว เวลาเราไปทำกับข้าวทำยำทำส้มตำทำขนมเนี่ยเขาจะนัว
อันนี้ส่วนมากเขาจะเอาไปทำต้มตำส้มตำ
ใช่น้ำยำน้ำส้มตำอะไร
มันจะมีกลิ่นหอมเนาะ
ใช่ค่ะมันจะ
เขาเรียกน้ำ น้ำตาลจากธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
น้ำตาลปึกนะทุกคนบ้านแพ้ว สมุทร
สาคร
สาครค่ะ โอเคค่ะอ่ะมาวันนี้เราก็ถ่ายอีกนะคะ แดงจ๋อยเลยนะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ส้มโอทับทิมสยาม
ครับครับ จากน้อง
นะคะ
หวานเลยครับ
มาจากปากพนัง
นครศรีธรรมราชเลยครับ
นครศรี
แกงใหม่ๆหวานเลยครับ
แพ็คเท่าไหร่ครับผม
ไม้ละ200 200 250มาจากนครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราชนะคะ ทับทิมสยามจากปากพนังนะคะทุกคน ปกติเราจะไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้เนาะถ้าไม่ออกงานบอกบูธจริงๆนะคะ โอเคครับผม ครับผม โอเคค่ะแคบหมูแม่สมอสมพรนะ
น้องพี่น้องพี่
แคบหมูจากเชียงใหม่นะทุกคน โอ้โหชิมอีกแล้วดิ
แม่ว่า มันจริงกัน จ้าขอพี่
ขาหมูเจ้าดังนะคะ
ไทย
มีแต่คนดังมาชมเลยนะทุกคน
ได้ทุกเมนูเลย เข้ามาชิมได้
ทานแคบหมูกับน้ำพริกหนุ่มนะทุกคน <laughs> อร่อยค่ะอร่อยค่ะแคบหมูแม่สมพรเจ้าดังนะคะของฝากจากเชียงใหม่เจ้า
ร้านแม่สม
ฝนตกแห้งบอค่ะทั้งคุณ มีฝน เหรอคะ โอเคค่ะของแม่สมพรนะคะ ของเจ้าดังเมืองเชียงใหม่เจ้า
แม่ไทย
ใช่ไหมคะห่อใหญ่100โอเคหานะคะพี่ห่อเล็ก2ห่อ100ห่อใหญ่100 บาทนะคะ อันนี้มันเป็นอะไรคะลูก
กระจก
โอ้ กระจกมา ค่ะ หอยทอดเมืองสมุทรนะคะลงมือแล้วค่ะวันนี้ค่ะ ชาดังหอยทอดเมืองสมุทรนะคะ25 บาทเท่านั้น นะคะหนุ่มๆนะคะทุกคน
5 บาท
เราเดินมาจนถึงหมาล่าชาบูหม้อไฟนะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ หมาล่า ชาบูหม้อไฟนะคะสำหรับหมาล่าเขาก็จะมี น้ำเคียงด้วยนะคะ โอเค
เองเลยนะคะ
30 40 50นะคะ ร้านจุ๋มแมลงทอดนะคะทุกคนเจ้าดังด้วยนะคะ เนี่ยคุณชายามาทานด้วยเหรอ นี่ เออ นะคะทุกคน ไป โอเคค่ะ ผลไม้นะทุกคนมีทุเรียนนะมีเงาะ3 โล 100ทุเรียนหมอนทองโลละ150นะ แต่สวยนะทุกคนสวยมากเลยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ เดินมาด้านในนะคะ เกือบอยู่ช่วงข้างฝั่งทิศใต้เลยนะคะทุกคน ผลไม้ก็มีทุเรียนน้องปอกให้เรียบร้อยนะ ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyle by สุรินทร์นะคะ ค่ะก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินชม งานนะคะ
ขนมจีนจ้ะ
สมเรียนเทพนมนะคะแห่งนี้ไปสุดเลยนะคะทุกคน
เอ๊ะนม กินเยอะๆนะครับ
น้ำยาสี่ภาคเลยนะคะ สนใจ นี่ น้องจัดที่นั่งให้ทานเรียบร้อยเลยนะทุกคนเดี๋ยวจุดนี้ ขนมจีนสี่ภาคเขียวหวานน้ำเงี้ยวกะทิใต้น้ำพริกหวานน้ำยาปูไตปลาไก่โคราช ป่ากะทินะคะโอ้โหนะ แล้วเราเคยดูของเขาแอบดูของเขานิดนึง <laughs> สุดยอดเลยนะคะ
ขออนุญาตไปทาง
สุดยอดเลยนะคะชามเท่าไหร่คะลูก
นะครับ ตอนนี้น้องคนสวยนะครับ
อ๋อ40 50
กะทิ กะทิป่า 40
แกรถมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ
ไก่50
ลงสวนสนุกนะครับ
50
ท่านใดนะครับที่มาเที่ยวงานนะครับทำกุญแจรถมอเตอร์ไซค์
แล้วมาแวะทานนะคะขนมจีนเทพนมน้ำยาสี่ภาค
มารับได้ที่
นะคะทุกคน
กองอำนวยการนะครับหน้าร้านขนมจีนนะครับหน้าร้านขนมจีนเทพเรือเลย
นะ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นจัมโบ้ใหญ่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาสรุปร้านสุดท้ายแล้วกัน เอาฝั่งนี้รอบอาหารสุดท้าย เดี๋ยวเราค่อยไปต่อใหม่หมูจัมโบ้แท้50 บาทนะคะ
สวยบอกด้วยนะแม่แม่ สวย
น่าจะสวย <laughs> โอ้โหนะทุกคน เนี่ย
จัมโบ้จ้ะจัมโบ้
อู้ จับได้นะลูกเนาะ
จัมโบ้
จับได้ จัมโบ้ มันสิบ่ครึ่งกิโลบุญหรอคะ
โลนึง
โลนึง ครึ่งกิโล ไม่ละครึ่งกิโลมาจากไสกันนี่ ชัยภูมินะคะ ระหว่างจัมโบ้หมู กับจัมโบ้เนื้อนะ ไม้แล้วก็มีไม้ใหญ่ก็มีนะ10 บาทเท่านั้นมีไม้ละ10ไม้ละ5จัมโบ้แท้50เลยนะคะ เนื้อ50หมู50 บาทนะทุกคนโอ้ สุดยอดเลยนะ นี่ ก็ทานให้จุกๆกันไปเลยนะพี่ทานให้จุกๆกันไปเลย นะคะอย่าลืมนะคะ มาเที่ยวเทศกาลโครงการอาหารปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพโดยกระทรวงมหาดไทยนะคะ ขอที่สวนใหม่เฉลิมพระเกียรตินะคะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 22 มิถุนายน 2568 นะคะก็มาช็อปกันได้เลย มาตอนบ่ายนะทุกคน นะคะวันนี้ช่องตะวันรัศมี Lifestyle by สุรินทร์ก็ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมส่งกำลังใจนะ เป็นกำลังใจกับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ